สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับอาจารย์มดดำในเดือนเมษายนนี้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาทำนายด้วยศาสตร์อักษรรูนโบราณครับจะมาทำนายเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของท่านว่าเดือนเมษายนนี้การเงินของท่านเป็นเช่นไรบ้างครับการเงินของท่านที่เกิดในราศีกันย์ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับท่านได้อักษรรูนที่มีชื่อว่า อัลจิสขึ้นมานะครับการเงินของท่านที่เกิดในราศีกันย์ในช่วงเดือนนี้นะครับถือว่ามีความมั่นคงดีสภาพการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับ สภาพการเงินเนี่ยจะได้มาจากบุคคลที่มีมีความอาวุโสมากกว่าครับดวงนี้จะมีในเรื่องของบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าบุคคลที่มีอายุมากกว่าเนี่ยคอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีในเดือนนี้นะครับ แค่หากมีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดอะไรก็ตามเนี่ยขอเพียงแค่เจรจาขอเพียงแค่ขอร้องหรือบอกกล่าวอะไรก็ตามกับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะครับก็อาจจะมีข่าวดีได้ครับในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่เรานับถือนี่เองหากต้องการรู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรมาฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ